จีนมันเอาเมื่อแล้ว
กระแจรถกับเมื่อบ่ตุจาน
มัน มันเอาเมื่อเบิดเธอกระแจเล่ากระเจเฮือนนี่
ชิบหาย
โอ
กระแจเฮือน้ตัวนี้นะใครเนี่ยแต่บ่ทันได้ใช้ บ่ได้ใช้แต่ว่าลูกว่าเขานอนนอนบ่ใช้
ฉันบ่ได้กินฮอตเขาเนาะ
สิว่าในฉันมันเอาเมื่อโลดนี่
โอ้ย
อีหยัง
ผู้เจ้าเบิ่งเอานี่บ่แม่นว่านั้นได้นี่
เอาประตูเอา
กระแจแม่นบ่นี่ค่อยใช้นี่
โอ้อยู่แค่นี้
คนตีก็ใช้ให้ได้อันแนวอันนั้นนั่นค่อยเอาไปห้องนั่น
อืม
มันดอนออกจังได้เอาเมื่อนั่นคันว่ามันกระแจนั่นอยู่ในนี่นั่นค่อยทันมันน่ะเช้านี่
อืม
พอเจ้าขี่รถเจ้าไปมันเมื่อห้อง
อืม
ทันครับนี่
เอาประตูเอา
คิดว่าอันใด
เนาะ
นั่นดอกอ่ะขอบใจหลาย
อืม
มันชี้ดอกจังว่าเฮ้ยมึงเจ้าเบิ่งเอาว่าคอยนั่นอันนั้นเอานั่นมันบ่แม่นธรรมดามันโจรใด
เอาแล้ว
ตั้งสิมาตัวมาต้มเจ้าหลี
โอ้ยกายมันต้มจักสิแม่นมันหยังแหละ
สิ
พอจังว่าคาพอจังว่ากระแจรถนั่นมันมีช่อง สกัวมันตัวนึงน้องคอยเราเอาเมียนายพุ่นนั่นน่ะ
ไปอาลาดเฮ็ดให้
เสียงว่า
คันว่าบ่มีตัวนั้นน่ะแล้วรถนี่ก็ดีสิได้ไปกระแจใหม่
ตู้
คอยบ่แค้นอยู่ในพุ่นนี่เด้นี่ลูกนี่น่ะ
โอ้ มีสำหอง แจสำหองพ่อกับแจมีสองดอก
มันชามอันผู้ใดกระแจแต่ละหน่วยแต่ละรถนะแล้วตัวนี้คอยก็ย่านว่ามันตัวนั้นเฮียแล้วมันเชียร์นำกันเอาไปเมียนไหน้
โอ ยเนาะ
มาแล้วก็มาแต่หามักม่วงแล้วก็ขึ้นไปเถียงแล้วก็ เสียบ่เห็นคนแล้วก็
สมอยอยู่ดิ
งุ้มจักกระแจบ่เห็นจักอัน
อ้าว
เอาแล้วไปใช้ว่าบัดนี้ล่ะ
อาลาด
เบิ่งมันไปแล้วบัดนี้นำไปทำอยู่ห้วยเมาเมื่อนี้แล้วเขาว่า
อ๋อโต
ไกลเมื่อนี้แล้วว่าจะว่าเมื่อแล้วก็เมื่อแล้วนี่
อีลึก
คอยไปแล้วคอยก็ตัดแล้วนี่ ตัดอันนี้นะเห็นบ่นี่มันจะขาดเลยได้คอยตัดเห็นบ่นี่หูมันคอยตัดอันนี้นี่
อ๋อเครื่องมือผู้
โจะบ่ได้
ตู่ก้อนตัดเอง
ใส่นี่ก่อนโจะมันใส่นี่
ตัด ที่ตัดอันนี้ก็ตัดมันละนานขาดบ่นี่แม่นบ่
โอ้
นั่น
อืม
คอนตีทุบ
คอนตีใส่นี่เด้ช่องบา
นี่แหละ
โดนปึ้งออกโลด
โอ
ว่า
้
กัน กันเดินมา
เริ่ม
เด้อนี่คอยตีวันนี้แล้วนี่ใช่นี่ มันนี่ปึ้งออกโลดได
โอ้ตีชนะก็ออกเนาะ
อืม
อืม
เช่านี่นะนี่เห็นบ่อนคอยตีนะ
โอ้
โดย
ใครจะเป็นกระแจรุ่นนี้เนาะ รุ่นหนึ่งแห้งตีบอกรุ่นหนึ่งนะ
โอ้ ยเนาะ
เพราะว่าโอ้
เอาตู้จานเมื่อคืนนี่ได้ให้ได้มีที่ทางว่าสิหนีอยู่บ่
อาลาด
บ่ได้เว้าว่าชินี
เออ
คือเบิ่งว่าตื่นมาเช้ามาก็นึ่งข้าวเนาะ
อืม
เออ
ปัดเฮือนปัดหยังเมียนนั่นเมียนี่ก็กำ บ่ได้ไหววากว่าโอ้เมียชินีเนาะ
อ่า
ธรรมดามันนั่นน่ะข้อยก็จับเอาขู่แล้วลงไปเอามะม่วงคงเอามะม่วงมาเฮ็ดมะม่วงแทนเมียนี่
อืม
โอ
นะ
้
ค่อยมาจะพูดน่ะเด้กกม่วงก็ไกลเพียงอ่ะเด้อันนี้
โดย
ก็ได้มะม่วงบ่มันงัวกินเบิดบางทีไปหน่วยแล้วก็ขึ้นมาฮอดบ่เห็นแหละไปแหละ
อ่าอ่า อ่า
บัดนี้คว้าเชกระแจก็บ่เห็นบัดนี้ กระแจมันใช่ถึงในตีนมันใช่ถึงคอ
ตุก
อ๋อ
เอาเจ้าชวนไหนฉันเพื่อเอากระอันนี้กระแจนี่มาอันนั้นแนวตัดเหล็กนี่มาตัดกระแจนี่มันจะว่าจักชั่วโมง
ตู้ก้อน
มันอย่าง
เจ้าใส่โซ่ไว้บ่เมียเจ้าน่ะบ่ จะใส่โซ่ไว้ซะบ่
ใช้โชว์นะใช้โชว์รถจังหวะนี้โอ้ยธรรมชาติว่าวเนี่ยนี่ ไผมันมาแม่นเป็นโทษ
อ่า
คนโทษใครละบ่สิใช้โชว์
เมี ยหนีแหละเอาโซ่มาล็อกรถตูดก้อนไว้ยันตูก้อนตาม้ทัน
โอ โอ้แนวนั้นบ่
ลักเอากระแจลูกกระแจในมือเข้าใจบ่แหละนี่ย่านค่อยนำทันนี่
อ๋อ เด้อ
เอาเมื่อเบิดแล้วกระแจเหล้ากระเหล้านี่ก็สิได้ตัดได้ชีออกนี่
เขาวางแผนไว้แล้วบ่จัก
ฮะ
เนาะเขาวางแผนไว้แล้วบ่จัก
สงสัยสงสัย
เอาจะวางแผนจะวางหยังแล้วก็บ่ฮู้เนาะ
วางแผนไว้ดวงหน้าแล้วเบิ่งนี่
ของคนนั่นน่ะก็มันสิเฮ็ดนี่มันย่านข่อยมาแล้วได้กระแจรถนี่มันสินำมันทันบัดนี้
โอ
โซ่
มันก็บ่เฮ็
้
ใหญ่พญายังตัดได้เนาะโซ่นะบักใหญ่เนาะยังตัดได้
ดตัวนี้นั่น หมอก็บ่ได้ตัดโชคก็ตัดพี่ไปตัดหน่วย
ตัดบริษัทเนาะ เออตัดกระแจบ่
ลูกกระแจพี่
ตัดกระแจตีเอาก่อนโซ่นะ
เอา จอก
โซ่บักใหญ่เนาะ
บอกง่ายๆ
อยู่น้ำเจ้าผู้ใด
เอารู้ได้นี่ข่อยบ่ได้กินได้
นี่
บ้านนี้ล่ะจังว่า
ก็เปิดไฟนะ
โทษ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 จับได้บ่จับให้ได้กว่า หันหน้าหัน ไม่ได้เข้ามานะ
อืม
ใกล้อยู่บ่เนาะงัวจะประตูนี่
โอ้บ้านนี้
อ๋อติดตัว
ไม่บ่มาจับเนาะเจ้าของได้ไหนนี่
เอาข้อคือบาท ข้อมันคือบาทนะ
ปิดแฟลชมันเนาะเปิดไฟปิดแฟลชนะ
โอ้มันเกี่ยวอะไรประตู
ผู้เรื่องบ่
ทำไมประตูไหม
เฉพาะแบตเขายังหมด
ข้อบาท
ถ้ามันตื่นนะดอก
เอ็ดตูจานไปแล้วบัด
นะมันคัน เอ้ย
ฮัลโหล อัน เจ้าอันเว้าน้ำเบาเบาเล่าพาเพิ่นเด้อเบาเล่าอันนั้นเด้อนี่เด้อเรามาฮอดคอยเลยนี่นั่น เราเรียกว่าน้ำเจ้าเด้อ นี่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 เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ เจ้าเปิดกล้องให้เราเบิ่งนะแม่ โอ้ยนอนเว้น ให้คอยอยู่ใกล้เด้เจ้าอันนี้เห็นบ่นี่ อ่าน เบาเล่าเลยนี่เห็นบ่เบาเล่านี่
สบายดี
เอาจับเอา เจ้าเอาน้ำรถ
เป็นได้คือว่าอย่าว่าน้ำข่อย
ถามเอาเอง
เนาะบัดนี้
ตามเองนะตุ
ให้ค่อยใครบ่ได้ให้ค่อยนำบ่ได้
ดูผู้เป็นนาง
กระแจรถก็เอาไปกระแจเฮือนก็เอาไป
แม่น จังว่าอะไรสิติดต่อเจ้าอะไรให้เล่าจะน้อยฮะ
อืม
อ่านดิ
น่ามีคนนอนมารับตู้ได้บัดนี้
ในได้ตู้ก้อนนะ
คนต่อไปจักมาตุ
เว้าบ่รู้เจ้าชูได้บ่8 ดอกได้บ่นี่ลูก เอาโลดบ่เราเอาโลด
ชาวอุบลสู่ไว้บ่เนาะ
เจ้าชูได้
ชาวอุบลเบาลาวนี่นะ
8 ดอกได้ข่อยเมียเมื่อเช้านี่ก็เว้าเดียวเดียวนี่นะ
เออ
บ่ได้เมื่อนำหนังได้
ได้ยินบ่เพิ่นฝากถามมาเจ้าสิ
สาวอุบลจะไหวไหมติ
อยู่นำเพิ่นได้บ่
จังชี้แล้วข่อยจังว่าเมียนั่น
เจอผู้บ่าวฟังลาวคือ 8 ดอกนี่
เฮ็ดจังไดกับข่อยผู้ยำผู้ยีกระเดียกกระดอหลาย
เจ้าสิอยู่นำเพิ่นได้บ่เพิ่นว่า
บัดแล้วเพิ่นว่าข่อยนี่ ให้จังซั่นขี้ให้พี่ยังเนาะ
กลางคืนมาเพิ่นบ่หลับบ่นอนเพิ่นว่าเพิ่นนอน
คันว่าโอ้ยลุดผ่อนแน่ว่าก็สิลุดผ่อนให้
บอกกันจบเจือเนาะ
เอ อเพิ่นเว้ากับข่อยแต่กลางเว้นบ่จักกลางคืนชังคมแก่กระเดียกกระดอเพิ่นว่า
ที่ฮอดเมียเพิ่
เออ
อ้าวจักแก่จักอ่อนแล้วเมียข่อยแต่งข่อยเว้าคักอันนี้เด้อคืนนี่ข่อย
น
อืม
ของมันนอนอยู่ข้างๆข่อยนี่
ผู้สาวตู้ก็
อืม
เจ้ามาคิดเบิ่งได้ว่าข่อยน่ะบ่แม่นเอามาซื่อๆได้เอาเจ้ามาหอมแก้มซื่อข่อยก็บ่อยากได้ได้
อ่าน
อ่า
เพิ่นว่าตัดของเจ้าหาทิ่มว่าซั่น
โย
<laughs>
บ่นะว่า
เนาะ มันก็แล้วแล้วตู้เนาะตัดตะนอกนะ
ข่อยตัดตัวนี้มันก็แล้วแล้วเฮ้ย เว้านะบ่
ผู้สาวบอกว่าให้ตัดทิ่มว่าซั่นฮะ ว่าผู้นั้นว่าผู้นี้แล้วอ่ะ
จะได้เด้บาดนี้
สิเอาจังไดติ
จะเจอคนจริงแล้วตุก่อนนี่
เออสิเอาจังใด ตัดของตัวเองหาถิ่มมันข่วงเอามาเอาไผมาก็บ่อยู่เอาไผมาก็บ่อยู่
ฮะ อ่า อืม
อืม
แม่นความเจ้า
เด้อจะยังบ่เจอข่อยกับเจอข่อยแล้วเจ้าสิหนาว
อาโล
เออ
ไหน
เฮ็ดบัดนี้คุยเวียกแล้วบัดนี้
เออ
เออ
ให้กินน้ำให้กินของแท้
เอาแล้วมันเมื่อแล้วเจ้าว่าเว้ากันอยู่ที่นี่นั่นเอานั่นน่ะ
ข่อยเมื่อนี่นะจะเจอข่อยแน่
เอาต่อ
มาโลดสิพามาหาลาบ
เฮ็ด
ฮะ
เจ้าอันอุบลท้าทายกันแล้วบัดนี้
ฮัลโหล
เจ้าเจอคนจะแซงคำเฒ่าเลยเจ้าอย่าโลด
อันอยู่ใช้เจ้าเดี๋ยวนี้นั่น
เขาก็อยู่กรุงเทพไปเลยเนาะ
อ้าว
ฮะ
เฮ็ดบัดนี้ <laughs> คุยกันเรื่องเดียวกันแล้วนี่เอ้า
อยู่ท่าแขก
ผู้สาวโทรมาหาบ่
เอาอัน
ข่อยมันบ่แม่นเมียเจ้าข่อยผู้สาว
อยู่วังได้อันท่าแขกนั่นคือข่อยอยาก คือบ่เห็นโทรมาหากันเจ้าทีเดียวนี่บ่โทรมาหาข่อยนี่
เพิ่นว่าโทรศัพท์ เพิ่นล่มโทรศัพท์
เพิ่น
ข่อยนั่น
ฮอดเมียเพิ่นน่ะนะเว้าลาวโลสิตายแล้วเจ้าสิว่าได้ๆแล้วก็เพิ่นป้าเจ้าเพราะว่า
ฮะ
แม่น
เจ้าบ่คัก
นี่แล้วนี่แล้วนี่แต่หึง
บ่ตีเราแล้วเนาะหาก็อยู่นำกัน
แม่น
นี่แต่หึง
กำลังเข้าใหม่ป่ามัน
เราก็คิดฮอดแล้ว
อันป้าบุญโฮมเจ้านี่แต่หึงมันเป็นเดือนแหละ
ทะเลไปเอาไก่โพดเอาบ่เข้าใจคือคนเฮาเจ้าข่อยนี่ข่อยก็คิดว่า
อัน เอาผู้ใหม่กันนี้แล้วนี้อีกแล้ว
ภาษาสันทางแม่บ่เห็นชาสันไปตลอดตลอดเลยโอ้สิได้กับชาสัน
อืม
โอ้ยหลายหน่อยก็ธรรมดาแหละมานะแม่เจ้าชิบนี้บ่แต่
เลยบ่
สาวอุบล
ข่อยนี่
พันบาท
สาวสัน
บ่ได้
ถ้าฉันชิวเทืองเด้
บ่นี้นะมาแม่มามื้ออื่นนี่โลดเพิ่มข่อยอันใจข่อยขึ้นเดี๋ยวนี้นั่น
โอ้คนที่มากับบอลเลย
ใจมันขึ้นแล้ว
ฮะ
ขึ้นไหนมัน
เจ้าหาเอาลงในใจมันขึ้น
เว้าอีหลีใดบ่แม่นเว้าลิ้นใดบ่แม่นข่อยเล็กน้อยใด
ใจขึ้นเด้แม่นนะ
ใจขึ้น
ข่อยมีเงินให้ใช้มีข้าวให้กินอยู่ได้ในครอบครัวข่อยนี่
อืม
เจ้าสิเว้าลิ้นใด
บ่ว่าแนวนั้นดอกข่อยก็บ่ได้สมัครดอกแต่ว่าข่อยเบิ่ง
เห็นบ่ เจ้าอยู่วางใดอันท่าแขกนี่อยู่วางใดเว้าให้ข่อยฟังมึงดู
ข่อยก็อยากเบิ่งคือกันข่อยก็ลุ้น เนาะ
เจ๊ตลาด
อืม
เจ้าเห็นอยู่บ่อันข่อยลงอันนั้นนั่น
ติดตามเพิ่นมาแต่เฮิงบ่
เจ้าติดตามจะบอกเป็น NP ข่อยบ่
MP
ติดตามตู่ก้อนมาแต่เฮิงบ่
เจ้าสิชูได้บ่กับข่อยนี่
แม่น
เออ
เมียข่อยโตนหนี
ย้อนจะเห็นยังบอกไปเลยตู้
เมื่อว่าข่อยนี่ช่างคมแก่จังชั้นจังซี่เว้ากับข่อยนั่น
อืม
น้อยเมียน้อยลูกน้อยฮะ
อ๋อแต่เริ่มตอนนั้นบ่
บ่จักกลางเว้นกลางคืนเจ้าชูได้บ่แนวนั้น
แต่เริ่มต้นเลย
ฮะ
ปีกว่าๆแล้ว
อืม
ฮะ
บ่ได้
บ่ได้ เอ้าบ่ได้แล้วก็ชุ
อ๋อตัว
คันบ่ได้แล้วชูมาได้ข่อยมันจักกลางเว้นกลางคืนได้ข่อยได้
แสดงว่า จะฮู้เนาะซะเนาะ
อ๋อ แห่งหนัก
อยากยามในกินได้เข้าอยู่ในติบ
เออ
อืม
แม่นี่แหละตู้
อย่างนี้ละบ่
ตัวบอกชัดเจนในตู้บัตรนี่
ฮะ โยกับปานนั้นได้แท้ได้ข่อยได้ จำบ่พออยู่อัน ผู้เดียวจำคือกูมือนี่
เจ้าก็อยากเจอเพิ่นคือกันบ่ว่าเพิ่นสิเก่งคือเพิ่นเว้า
อย่างนี้อยู่บ่
ก็จะเจอ
ย่านว่าเจ้าบ่อย่างนี้น่ะนะ
ของแท้นะของแท้คือกันแหละ
เออ
โอ
ฟังอยู่แล้วมาโลด
้ตัวทางนี้ก็ได้ ของแท้เจอของแท้
เอ็ด
ป้า
เว้าคักกะลีใดช่องชะมือ
ผู้สาวสิมาหาอีกแล้ว
เออ
ให้เป็นช่องชะมือใด เชียดอกข่าวอันสิ้นเปลืองปลายทางนี่
ผู้สาวสิมายามเจ้าขมือว่า
เห็นละบ่
แหละข่อยก็
มาโลด
ได้มากข่อยก็ลุ้น
เจ้ามาเจ้าก็เจอของแท้โลดแหละ
อ๋อตัว
มีของแท้ล้วนๆอยู่นี่เนาะ
โอ้โกย
มีของปลอมได้อยู่นี่
จักเมียละตัวนี้นี่ผู้นี้แห้งเว้าคักผู้นี้เล่าเองโลดเว้านี่
คนที่เท่าไรและเมียน่ะเจ้าฮู้อยู่บ่
คันว่า คอยหักแต่ว่ามันบ่ทันได้เขาได้เขาเค็มแห้งไปได้ดอกคนนี้เมื่อเลยนี่
อ้าวคนมาในชาวทักแขกมาแล้วบัดนี้
เขาจะเจอกับเจ้านี่
มาแล้ว
ชาวทักแขกมาแล้ว
มาโลด ว่างเลย
วางแล้ว
ตัว
ก็สิมาบ่ตู้
เพิ่นบ่จักช่องช้ำมือเพิ่น
ชาวอันทางทักแขกบ่
พี่ของจริงอยู่พี่
นี่นะ ให้ตุจานคุยเบิ่งอยู่ฮะ
เอา ของจริงนะอยู่พี่
เอ็ดมาสาวอุบลแล้วบัดนี้
โอ้ยอันชูเว้าให้ อันนั้นหลายท่อมันชามันลือหลายท่อเจ้านั่น เจ้าจุบตัวข่อยอีกเด้อ
<laughs>
ของเจ้าบ่แม่นช่างคันนี้ละบ่ค่ะ
นั่น
เออ
อ่าตัว
เอ็ดบาทนี่ สาวอุบล
ผู้ นี้เก้าว่าแมงมี
<laughs>
เจ้าเคยเห็นมาว่าแมงมีผู้นี้เก้าว่า
เก่าว่าแมงมี
แล้วก็ เข้าใจเปรียบเทียบเนาะ
นี่เด้นี่นี่ นี่นี่นี่ชับนี่แหละนี่
ปอตัว
โอ้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคนสิชบเบิ่ง
เออ
ชบเข้าเบิ่งลองเบิ่งซะก่อน
ก่อนนี้
กูละเมื่อย
สิเอากลางคืนกลางเว้นเพราะว่าก็นอนอยู่ตลอดข่อยพูดที่ทู่ข่อยจะเฮ็ดเพิ่นบ่เอาจนเพิ่นยิงแขว
เอาโก้ย
เอา สาวอุบล
เอาแล้ว
คนขี้เดียดคนขี้คุยนี่เด้
อันนี้
ได้บ่ชามมืออันนี้บ่ฮอด2 อาทิตย์ช้ำนี่ไปแหละ
หมอนมือนึงว่าจะ
อืม
ชูบ่ได้ช่างคมแก่ หันเด้
เพิ่นที่มันเก่งแต่เก่งอันสาบ้านสาเมืองเว้ย
เจ้ามาเบิ่งหน่อยหล่อเอ้ย อย่าเจ้าค้านไปหั่นหรอก
อืม
ข้าขอยก็สิ ถ้าคนเลิกไปพักผ่อนก่อนแล้วจะเอายกไม้ก่อนสิว่าสิ
เอาแล้ว
เอ็ดบา
อ๋อ
ของแท้เจอ
เจ้าของแท้
เท่ากับ
ของแท้
ได้ตัวก้อน
ของแท้สิขอพักผ่อนถ้าบ่ไหว
เฮิงมาได้เฮิงมาได้สิมาน่ะ
แต่ว่าให้ใจคืนดีเลย
จะจิบปากเลยนะ
เจ้าชื่อว่าให้ใจก็ขึ้นไหลเด้อ
เออ
ป๊าดเด้อ
อืม
มันบ่แม่น100ชาวมัน300ชาวเดี๋ยวนี้มันขึ้นนั่น
อืม
ตัว
300 เช้าขึ้น
จึ้งอยู่
โหดเลย
เมื่อแล้ว
แน่
ดูเจ้าอยู่กรุงเทพนี่แหละมันจังสนุกเรารุ่นเจ้า
โอ้ยกันบ่
รุ่นมวย
เมื่อละยาแล้วคนสิปิดโทรศัพท์เมียนแล้วบัดนี้ ยาแล้ว
มันบ่จริงเลยเนาะ
อ๋อ
โอ้เขียนเลยบัดนี้
วัดที่แล้วอัน
เว้าให้ใจขึ้น
ก็จะขึ้นแล้ววันนี้เนาะ
วันที่แล้วผู้ชาวมาหาข่อยนั่น บัดนี้เว้ากับข่อยแต่นั่นแน่นี่แหละบัดนี้ละข่อยจะไปเอาแล้วเขาว่าเจ้ามีแผ่นอยู่มีผู้ชาวอยู่
อืม
ข่อยบ่เอาเขา แล้วชื่อๆอันนี้ก็คือกันแล้วเนี่ยขวางคัดขวางเมียน คัดไปยังบ่อยากได้แหละก็บ่เอาสิมาวนไปยัง
อ๋อ
ของ ข่อยปัดจักได้อีหลีเนาะ หมู่เพิ่นเว้าลิ้น ข่อยละบ่เว้าลิ้นนำหมู่เป็น
เอาตุจาน ผู้เพิ่นเมื่อมื้อเช้านี่น่ะ เพิ่นว่าเพิ่นยอมตัวเดียวนั่นบ่
ก็ตัวเดียวเลยถามมันจะเนี่ยสนุกเมื่อ
เมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว
ครับอัน
ตัว
อันนี้เนี่ยบ่นอมนี่นั่งอยู่หั่นน่ะ
อ่า
เป็นได้จังเมื่อถามรถเลยหั่นน่ะ
ผู้นี้ได้เว่าครับ
ผู้นี้ได้ว่าเราเทิงจะกันเด้
โอ้
ของมัน เฮาบ่จักนำเขาเนาะ
เพิ่นฮู้ภาษาเนาะ
บ่จักภาษาเนี่ยผู้นี้เว้าคักแล้วผู้นี้ จักค่อยว่าเว้าตรงนี้ว่าเรา เบอร์โทรก็มีอยู่นำข่อยนี่เบอร์เราน่ะมันเจ้าจะเว้านำก็เว้าได้ไหม ยักไปจัก
ผีลึกเนาะ
แล้วเราว่าเมื่อฮอดบ้านนี่
ยอมตัวเดียว
เมื่อฮอดบ้านมือแล้วสิกลับมาทำงานอยู่ชวันเราอ่ะ
อ๋อตัว
เราเว้านะ
เอาแล้ว
เว้านำผู้นั้นดอก จักมากลับมา มาก็ยา มันยังน้ำมันบ่นี่นะ
โดย M150
บ่แล้วตัวนี้ไหม
M100
อันนี้ได้
แม่ลองเบิ่งโลดกินได้เป็นหยัง
ดมมึงดู
โอ้ยบ่กินเลย
ยาดองยาดอง
ข่อยอยากได้เหล้าอันของแท้หนนาเดี๋ยวนี้เขามาบอกยาใส่นี่
เราไปเราได้เราของแท้นะ
เอาเหล้าต้มนั่นนะ
ขาวนี่บ่
เราต้ม
เรา
เราต้มธรรมดาเนาะ
ให้นะคว้าไผมาเถอะนะ
ได้
จับแก้วจับใหญ่
เราต้ม
อยากมาบอง
เราต้มเราจะโก้นี่ก็ได้บ่หรือว่าเอาแบบรุ่นต้มเขาอันนั้นรส
เอาอันแปลว่าบ่แม่นเอาเหล้าอันนั้นใด
บ่ได้นะ
เหล้าอันโยโคโยหยังคนไปจักได้นะ
บ่น้อง
เหล้าเขาต้มเอานั่นน่ะ
แม่นแท้บ่
เราเขาต้มเอา
คืออยู่บ้านนั่น
แบบเขาเอิ้นหยังเราแบบสไตล์แบบเราขาวมุงคงมันเนี่ยขาวบ่
บ่เอานั่นน่ะเหล้า
เจ้ากับปานนั่นนี่ดูก่อน
เก่งปานนั่น
แม่นพ่อใหญ่บ่ก่อนเนี่ย
หาใช้ได้เราต้มวันนี้
อืม
พ่อใหญ่หาก็ว่าน้ำลังเนาะ
อ๋อตอนเว้นก็ชวนนอนบ่ล่ะบ่น่ะ
ว่าไปสิอยู่ได้ว่าก็เป็นก็ชวนนอนว่า
อืม
ข่อยเว้าจังชี้ข่อยว่าเจ้านั่น อยู่นำกันกับข่อยนี่แต่ว่าเมื่อใดก็ข่อยแต่งข่อยแปลงแล้ว เป็นลูกเป็นเมียข่อย